ประเพณีสงกรานต์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสารอดนะมาดูว่ากิจกรรมในประเพณีสงกรานต์นะเราทำอะไรกันบ้างนะครับกองอำนวยการนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้ญาติโยมที่มาบางสกุลนะครับอัฐิรวมญาติก็พอญาติโยมมาถึงนะครับ เราก็จะพาตอนแรกนะครับ เราจะสรงน้ำพระก่อนวิธีการสรงก็คือตั้งจิตใจอธิษฐานนะครับขยับเข้ามาครับมีวิธีการสรงก็คือมีแก้วหนึ่งใบแล้วก็มีน้ำที่สะอาดนะครับผมก็สรงพระอย่างนี้นะครับ ท่านก็จะรู้สึกเย็นแล้วนะครับ ก็เราก็เย็นท่านก็เย็นเรามาพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการ บูชา ผ้าบังสุกุลแล้วก็ดอกไม้ต่างๆ เพื่อจะให้พระภิกษุนะนิมนต์พระไปบังสุกุลที่อธิธาต นี่คือสถานที่ที่ทำพิธีกรรมต่างๆนะครับที่ ญาติโยมมาทำบุญอธิธาตนะครับผมบังสุกุลตรงนี้นะครับ พอบังสุกุลเสร็จปุ๊บ สิ่งหนึ่งขาดไม่ได้นะครับ มาตรงนี้ครับทำบุญเสร็จปุ๊บแล้วก็จะอุทิศส่วนบุญให้ ญาติธรรมนะครับ คือตรงนี้ด้วยการถวายสังฆทานนะครับ ก็ทำบุญตามศรัทธาจุดถวายสังฆทานนะครับผม แต่ตอนนี้เป็นช่วงพักนะที่เราถ่ายทำก็คือเป็นช่วงพักเบรกนะครับ ซึ่งถ้าพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมีพิเศษมากนะครับ คือเราจะมาดู สามเณรกอบัว ซึ่งเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่3นะครับ เดินตากแดดนะครับ นี่ไม่รู้ทำอะไรกันนะครับ ดูนะครับ เดินตากแดดอยู่นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ แปลกตามากนะครับ เดินตากแดดนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่ง สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรเอาชื่อก่อน
ผมชื่อว่าอิดครับ
อิฐมีปูนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีปูนอิฐนี่คืออิฐนะครับสามเณรกอบัวรุ่นที่3ชื่ออิฐนี่ครับมาแล้วครับ
แฟงครับ
ชื่ออะไร
สามเณรกอบัวภูมิ
ทีมแล้ว
สามเณรกอบัวมีนายครับ
นี่ชื่ออะไรครับ สามเณรกอบัวดิวครับสามเณรกอบัวนันครับ นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมภายในวัดสารอดนะครับ อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนนะครับ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เอาไปเด็กครับเป็นประเพณีสงกรานต์นะครับ ผมโอเค จบกันแค่นี้นะครับ เจอ EP ต่อไปนะครับ